ดีลระหว่าง Robinhood กับ SHIBA จะจบ เช่นไรนะครับ และจะเป็นยังไงต่อ เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ มูลไปด้วยกันกับช่อง COIN NEWS MOON นะครับ เนื่องจากอันนี้เป็น บทความอันนึงนะครับ จากนักวิเคราะห์คนหนึ่งที่ชื่อวานิกส์นะครับ วานิกส์นะครับ เขาก็กล่าวเสริมว่า Robinhood มุ่งที่จะพัฒนาสินทรัพย์ใหม่ แต่ไม่สามารถระบุได้ว่าจะแสดงรายการเมื่อใด คริปโตได้กลายเป็นส่วนหนึ่งกลยุทธ์ธุรกิจที่สำคัญของ Robinhood นะครับ ซึ่งตอนนี้ Robinhood นะครับ ก็มีการเปิดตัวกระเป๋าใหม่นะครับ ซึ่งเป็นกระเป๋ารุ่นเบต้านะครับ คริปโตวอลเล็ตรุ่นเบต้า ยังใช้อยู่ในวงจำกัดนะครับ พวก Bitcoin Ethereum Dogecoin พวกนี้ นะครับ ดังนั้น การตั้งกระเป๋าใหม่เนี่ย มันเป็นตัวช่วยนะครับ ในการทำธุรกรรมที่รวดเร็ว สะดวก ไว และถูก เอาละนะครับ ข้อความตรงนี้ทำให้เห็นว่า Robinhood เนี่ย พยายามพัฒนาผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ๆขึ้นมานะครับ และ ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ๆเนี่ย มันอาจที่จะ เป็นกุญแจ ที่จะรับเหรียญอะไรที่มันใหม่ๆ เหรียญอะไรที่มันราคาถูก มันน่าชื่นใจนะครับ อย่าง Dogecoin ต้องย้ำนะครับว่าขณะนี้ Robinhood เนี่ยมีปัญหากับทางพี่กลต ทางพี่กลตทางสหรัฐอเมริกาด้วย เนื่องจากมีคดีความไปปั่นหุ้นมีม ทำให้หน่วยงานของรัฐเนี่ยลงมาเพ่งเล็ง เพ่งเล็งนะครับ สินทรัพย์ของ Robinhood ว่า Robinhood เนี่ย จะมีการ ปั่น หุ้นตัวไหน คริปโตตัวไหน นะครับ อันนี้ทางสายข่าวเป็นเหตุนะครับ ที่เขาบอกเองว่า เฮ้ย ตอนนี้ หน่วยงานของรัฐเนี่ยกำลังเพ่งเล็งนะครับ และเป็นไปได้ว่า Robinhood เนี่ย คือ คือตกอยู่ในที่นั่งลำบาก นะครับ ผมต้องพูดอย่างนี้ว่าตกอยู่ในที่นั่งลำบาก คือตรวจสอบ หน่วยงานของรัฐตรวจสอบ จะทำอะไรผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะครับ หรือเหรียญใหม่ๆเกี่ยวกับคริปโตที่ลิสต์กับในกระดานของ Robinhood เนี่ย มันเป็นไปได้ยาก เพราะว่า อ่าคดีเก่าเนี่ยยังเคลียร์ไม่จบ นะครับ แล้วเขากำลัง ไล่กระเทาะเหรียญแต่ละตัวหุ้นแต่ละตัวด้วย นี่เป็นเหตุเองที่ทำให้ ทาง ซี อี โอ ของ Robinhood เนี่ยออกมาพูดนะครับ กับบรรดาฝูงชนนะครับว่าเอ้ยฝูงชนเขาบอกสนใจชิบะไหม Robinhood ไม่ตอบนะครับ ไม่ตอบ แต่หลักฐานนะครับ จากที่วานิกเตรียมความพร้อมแล้วคือ Crypto Wallet รุ่น beta แล้วก็มีคนเสนอข่าวทางนี้ด้วยนะครับ ที่เป็นทางสายข่าวทางนี้ เขาก็บอกว่านะ Robinhood นะครับ ตอนนี้กำลังทดสอบไอ้ Crypto Wallet รุ่น beta อยู่ และก็เตรียมแล้วที่จะ list เหรียญ อาจจะเป็นชิบะก็ได้ แต่ปัญหาก็คือว่านั่นแหละครับ ซึ่งการเพ่งเล็งของหน่วยงานของรัฐเนี่ยทำให้ SHIBA INU เนี่ยถูกเข้ามา list ใน Robinhood ไม่ได้ในเร็ววัน เขาก็บอกงี้นะครับ แต่ส่วนตัวผมผมคิดว่าถ้าเกิดเขาทำมันก็ทำได้ แต่ไม่สามารถทำได้ในเร็ววัน คนก็เลยกล่าวนะครับว่า เฮ้ย กุมภา กุมภาแน่ เอาเอาเมษานะครับ หรือไม่ก็ช่วงที่มีเกมไฟล์เลย สิงหากันยานะครับ ก็เป็นไปได้นะครับ ซึ่งผมคิดว่าตอนนี้ Robinhood เนี่ยกำลังดูเรื่องของกระแสอยู่ว่าตกลงแล้วเนี่ยจะมีการ list เมื่อไหร่นะครับ และก็มีการออกข่าวในครั้งที่แล้วนะครับ เกี่ยวกับ Robinhood เนี่ยอาจจะมีการ list เหรียญชิบะเนี่ยเขาก็พยายามที่จะเอาข่าวเนี่ยออกมาดูให้แฟนเดนตายคอยติดตามนะครับว่าตกลงแล้วอ่ะเอ่อคนหรือชุมชนส่วนใหญ่ยังสนใจชิบะอยู่หรือเปล่า แต่ผมบอกเลยนะครับว่ามาก แต่ปัญหาก็คือว่า Robinhood เนี่ยอาจจะไม่มีทางเลือกมาก เพราะว่าอะไรนะครับ ในช่วงตั้งแต่ไตรมาสที่หนึ่งถึงสี่โดยเฉพาะไตรมาสที่สี่ปีที่แล้วนะครับ Robinhood ขาดทุนมากนะครับ ขาดทุน สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับนะครับ ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ขาดทุนเยอะนะ โดยเฉพาะไตรมาสที่สี่นะครับ และในช่วงฤดูร้อนนะครับ ปี สองห้าหกสี่ Robinhood ก็มียอดการเติบโตเยอะ เพราะว่า Dogecoin แต่พอปลายปี Dogecoin มันหมดโปรแล้วอ่ะ มันกลับกลายเป็นยอดนะครับ การซื้ออะไรพวกนี้มันมีปัญหา เพราะ Robinhood เนี่ยโดนเพ่งเล็งตั้งแต่ประมาณเดือนสิงหาคมนะครับ ไตรมาสที่เข้าไตรมาสที่สี่พอดี ถ้าเกิดใครได้ติดตามช่องของผม ในไตรมาสที่สี่พอดีนะครับ แล้วอันเนี้ยเป็นปัญหาที่ Robinhood ไม่สามารถที่จะรับ SHIBA INU ได้อย่างรวดเร็ว เพราะว่าโดนคดีเรื่องเกี่ยวกับข้อหาการปั่นหุ้นมีม ถ้าผมบอกตอนนี้นะครับว่าตกลงแล้ว Robinhood มีความสนใจใน SHIBA INU ไหม ผมว่ามีนะครับ ไม่งั้นไม่ออกข่าวมา แต่ปัญหานั่นแหละหน่วยงานของรัฐนะครับที่เกี่ยวข้องเนี่ยทำให้ Robinhood เนี่ยไม่สามารถรับชิบะได้ แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ ถ้าเกิดมันจวนตัวจริงๆนะครับ แล้วผลก็คือ SHIBA INU เนี่ยมันมันมีคนถือมันมีคนครองนะครับ แล้วก็มีกระแสอะไรที่ Robinhood เนี่ยจะเข้ามานะครับในการเปิด list เหรียญเนี่ยนะครับ แต่ผมเชื่ออยู่แล้วว่า Robinhood เนี่ยเก็บไว้แล้วนะครับ เพราะว่าผมก็เคยออกข่าวแล้วว่าเป็นไปได้นะครับ กระเป๋าตังค์อันนี้จะเป็นของ Robinhood นะครับ ซึ่ง Robinhood มีความสนใจในชิบะอยู่แล้วเก็บในชิบะนะครับ แต่เขาเนี่ยจะต้องปั่นราคาให้มันขึ้นไปให้ได้ แต่มันต้องใช้จังหวะเวลาที่เหมาะสมนะครับ ไม่ว่าเรื่องกฎระเบียบ ไม่ว่าเรื่องของกระแสนะครับ ที่เขาต้องตัดสินใจว่าถ้าเมื่อไหร่เขาเอาเข้ามาในกระดาน เขาต้องเป็นฝ่ายได้เปรียบ วาฬต้องเข้ามาเล่นเยอะ จังหวะนั้นวาฬต้องเข้ามาเล่นเยอะนะครับ เพราะ Robinhood เป็นแพลตฟอร์มที่ค่าธรรมเนียมเนี่ยถูกที่สุด ฉะนั้น Robinhood อาจจะเป็นกุญแจนะครับ ในเรื่องของการที่ทำให้ราคาหรือชิบะหรือหมาเนี่ยป่าน้อยตัวนี้คืนชีพให้ได้ งั้นผมบอกไว้ประมาณนี้นะครับ ซึ่งในเนื้อหาไม่ได้มีอะไรมาก ดูเหมือนพูดเป็นประเด็นเดิม แต่จุดหลักนะครับ คือเรื่องของ Robinhood เนี่ยมีข้อจำกัดอะไรบ้างนะครับ แล้วดีลนี้มันจะลงตัวหรือเปล่า ฉะนั้นข่าวนี้มันก็ออกมานะครับ แล้วทำให้เราเห็นว่า Robinhood เขาก็พยายามไปข้างหน้าแหละ แต่มันโดนอะไรบางอย่างที่รั้งเอาไว้นะครับ จนไม่สามารถจะรับเหรียญชิบะได้อย่างรวดเร็ว แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้ ถ้ามี SHIBA INU โอเคนะครับ สำหรับวันนี้เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เรามีหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็น Blockdit Facebook YouTube Line กลุ่ม Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community แล้วเรามีกลุ่มชิบะด้วย อยากเข้ามาเข้ามานะครับ ก็ทักไปที่เพจละกัน เดี๋ยวผมส่งรายละเอียดให้นะครับ ก่อนอื่นผมมาเป็นสปอนเซอร์ให้เหรียญหนึ่งนะครับ ชื่อ Penguin Stock นะครับ ก็สามารถเข้าไปเก็บชั่วโมงในการดูวิดีโอได้ ก็จะได้เหรียญตัวนี้มานะครับ เราเอาไปขาย หรือจะเก็บไว้เพื่อจะเป็นการเก็งกำไรได้นะครับ เหรียญนี้มีการจดทะเบียนใน Binace แล้วเรียบร้อยนะครับ ฉะนั้นแพลตฟอร์มตัวนี้ไอ้ Penguin Stock เนี่ย มันจะช่วยนะครับทำให้คุณเนี่ยสามารถ มีรายได้เสริมจากการดูวิดีโอ นะครับ ถ้าเกิดคุณดูวิดีโอครบชั่วโมงตามนู้นตามนี้ที่บริษัทกำหนดเนี่ย คุณก็จะได้เป็นเหรียญคริปโตมา หรือในแพลตฟอร์มก็จะมีการขุดเหรียญด้วย ก็แล้วแต่คุณเลยว่า จะใช้แบบไหนนะครับ แต่สำหรับตัวส่วนตัวผมผมใช้แค่ดูวิดีโอเท่านั้น แล้วผมก็ได้รายได้ บอกและก็ย้ำประมาณนี้นะครับว่า รายได้เนี่ย ในช่วงนี้มันก็ไม่ได้หาง่ายๆ นะครับ มันมีอะไรหลายอย่างที่ ที่เกิดขึ้นเศรษฐกิจมันก็ไม่ดีนะครับ ฉะนั้นผมมาบอกทางเลือกหนึ่งที่คุณจะสามารถสร้างรายได้ได้แล้วกันนะครับ ก็ไม่ได้เชิญชวนให้คุณเข้าไป เก็งกำไรหรือดูอะไรนะครับ ก็อยากจะสร้างรายได้ก็แล้วแต่ละกันนะครับ ก็แล้วแต่คุณเลย โอเค สำหรับวันนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน และผมหวังว่า โดยเฉพาะ SHIBA INU เนี่ยจะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง COIN NEWS MOON สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ